<laughs> เกิดเป็นจุ่มอยู่ครับ โอ้โหขามันไงกำลังงามเลยครับผม นี่ก็แม่นนะครับเนี่ยนี่ก็แม่น พูดอ่ะ อือหือ ดีนะครับ พูดอ่ะ มันเกิด <laughs> เบียดกันออกอยู่ครับผม สามดอกครับ ดอกใหญ่ เต็มกำเลย
ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้กับพาเลาะป่าหาเห็ดอีกคือเก่านะครับ มาเก็บเห็ดกอแดงที่มาเก็บครั้งก่อนนะครับเนาะ คนหลายๆครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ คนเต็มไปเบิดพี่น้องครับผมรถกระบะจอดเต็มเลยนะครับมื้อนี้ เอาไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ก็มากันสี่คนนะครับผมมากับน้องๆนะครับน้องแพงกับเขาป่าไปก่อนแล้วนะครับผม นี่ครับผม เห็ดกอแดง
เกิดอยู่ใต้ขอนนี่ครับ บางดอกมันก็ออกขาวๆโอ้พี่ ตั้งหลายดอก โอ้ขา เพื่อน สี่ดอก
นี่มองผมเก็บเมื่อวานครับเนี่ย
ขึ้นมาใหม่ครับพูดอ่ะ ดอกตูมมัน สี่จูมครับ อีก ผมน่าจะเก็บเห็ดบ่เบิดครับเมื่อวานนี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย พูดอะพูดอะเบิ่งมันเกิด อืม ตูม นี่ดอกนึง นี่อีกนะครับสองสามดอก ดอกหนึ่ง เห็ดล่างยากนะมันเป็น ดินทรายครับผมเนี่ยมันเข้าในกีบนี่ครับ ล่างลำบากมากนะเนี่ย ดอกครับ โอ้ดอกเป็นไง เหรอ นี่ครับเนี่ยดอกนึง นี่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนี่มองเก้าผมเก็บเมื่อวานนี่นะ ขึ้นมาอีกครับ นี่ โอ้งามเลยครับ พูดอีกนะครับ โอ้โหบานเบิดพี่น้องเฮ้ย นี่ดอกงามมีอยู่พูด สองดอก เลือกเอาแต่ดอกแข็งๆนะผม เถาโพดกระบอก นี่เป็นปวกนะนี่ ล้างยาก ขึ้นลาเบิดมอง ดอกนั้นเถาแล้วอันนี้ขึ้นลาครับ เกิดมานี่ดอกหนึ่งครับผมบ่มีหมู่ นี่ดอกตูม นี่ นี่ครับผมเนี่ย สามสี่ดอก ผมจะตัดขาออกหลายนะครับขี้ดินฮอดนี่ผมจะตัดนี่เลยนะ ดอกบาน แข็งดีอยู่นะครับ มีบ่ดอกตูมใต้พุ่มไม้นี่ครับ อืมรุ่นนี้แม่เนี่ย อีกสองนะครับ สองดอก นี่ว่าแล้วดินแตกๆนี่ครับ ดอกนี้ นี่ครับผมเนี่ยดินแตกๆนี่ นั่น กำลังขึ้นนะครับโอ้ปวกกินเบิด ดอกนี้เทาแล้ว นี่ดอก นี่ โคตรหลายหลายครับมัน อู้พุนอีกนะครับ นี่นี่นี่ สองดอก อืมดอก นี่ไง พูดอะ งามๆเลยครับผม อีกนะครับ อีกสองดอกครับผม อุ้ยสาม สามดอกครับ ดอกใหญ่ เต็มกำเลย นะครับ พูดอ่ะ บานแล้วครับดอก นั่น โอ้แตกขึ้นมาเรื่อยๆ อีกนะครับ สองสาม สอง สามโอ้เน่าครับดอก ขึ้นล้าเบิดครับผม นี่ครับผมนี่ หลายดอกอยู่ พูดเลย ใต้คุณครับ โอ้ เป็นมู เกิดเป็นมูดีครับนี่ โอ้พูดอะ ทั้งล่างกับนี้ครับดอกตูม นี่สองจูม นี่อีกนะครับเนี่ย กำลังแตกขึ้นมา นี่ครับผมเนี่ย เกิดแล้วทีครับผม เท่าทิมกระลายนะครับนี่ นี่ใต้ขอนนี่ใต้บนนี่ ดอกนี้เท่าแล้วครับ ใต้ดอกเดียว ดอกครับเนี่ย
พอได้อยู่นะดอกนี้ งามอยู่ครับผม อ่ะ นี่ครับ โอ้ย มันออกเป็นมูดีครับผมนี่เก็บแป๊บเดียวเครื่องตาแล้วครับ ดอกนั้น เถาโพดนะครับบ่ เห็ดอันนี้มันเถาไว้ครับผมเขาเก็บดอก ซ้ำใดซ้ำหนึ่งไปนี่ไปฮอดบ้านนี่เถาไปเรื่อยครับ เปื่อยไปเรื่อย พูดอะ จุ่มหนึ่ง
เกิดไปทั่ว หลกยาก แน่น
ห้อยเก็บมุ่นเอเล่ครับ แต่ว่าก็ขึ้นมาอีกนะครับเนี่ย ดอกตูมมัน
สองดอก โอ้บดีแล้วครับดอก อีกสองครับ
นี่ครับ ดอกนี้เถาแล้วบ่ โอ้กำลังขึ้น มาอีกนะครับ ได้บ่ดอกนี่ โอ้ได้ นะครับผม นี่ดอกตูม เถาไปแล้วดอกนึงดอกนี้ จุ่มหน่อยมัน พี่ดอก ได้อยู่นะครับนี่ โอ้พุ่นพุ่นพุ่นไต่คุมไม่พุ่น นี่ครับ ดอกนี้น่าจะเปื่อย บอกนะครับผม
สองสามดอกครับผมนี่หนึ่งสอง สามดอกพูดนะครับ งาม อีกสองจุ่มครับ อีกดอกหนึ่งนะครับผม นี่ผมได้อยู่เลาะรถเพิ่นนี่ครับผมนี่ เพิ่นจอดรถอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นย่างเขาในครับ อุ้ยนี่อีกเนี่ย โอ้ จูมงไงครับ อู้ จุ่มหนึ่ง โอ้พี่อีกพี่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  พี่ โอ้โห แตกขึ้นมา เบิ่ง <laughs> เบียดกันออกอยู่ครับผม สามดอก นี่ครับ ได้อยู่นะครับ สามดอก นี่
อู้นี่อีกครับผม ดอกงามครับนี่ พูด
นี่สองนะครับเนี่ย หนึ่ง บานดอกหนึ่งนะครับ กำลังโพครับผม สองจุ่ม ใต้พุ่มไม้นี่ครับ ดอกนี้ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย จุ่มหน่อยนะครับ จุ่มหนึ่งครับผม
พูด สองสามสี่ดอก ห้าดอกนะครับผมอู้หลายอยู่ นี่ ใต้กาบไม้นี่ครับผม
อืมดอกนี้บดี ดอกไง นู่นน่ะ สองครับเนี่ย กำลังงาม สามดอก อืม เพีย หืมเบิ่งดอกน้อยๆมันครับผม พูด ดอกหนึ่งครับผม
อืมขาพวกไงพูด
ดอกน้อยมันขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะครับเนี่ย โอ้ปิ่นครับ สามดอก
ดีครับผม จากดอกสอง
อีกนะครับ สามดอก นี่อีกสองครับผมเนี่ย ดอกตูมยังหลายอยู่ครับ นี่ขนาดเก็บกันหลายมือแล้วนะครับเนี่ย ดอกนี้เด็ โอ้ แข็งปกได้อยู่นะครับผม โอ้พี่ สี่ดอกห้าดอก โอ้โห ซ่อนกันอยู่พี่ครับ อีกจุ่มนึง อีกสองครับผม ดอกน้อย โอ้สองดอก โอ้นี่ดอกนึงเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ ห้อยเพิ่นเก็บ คนอีกสอง ดอกนี้กำลังงาม คือจังพายุสีเขาเนาะครับเนาะเป็นครึมๆครับมื้อนี้ ดอกกันบานแล้ว เถ่า ดอกนี้ได้บ่เนี่ยดอกนี้ โอ้ได้ โอ้ยขาหลุด เอาละ ใกล้สิเต็มตาแล้วครับผม ดีเด็ดดีเด็ด แม่นบ่ เน่า โอ้นี่ นี่ครับผมสองสามดอก บางมองก็ดอกน้อยบางมองก็ดอกใหญ่ๆนะ อีก ขึ้นล้าครับดอกนี้ ดอกหนึ่งครับ ดอกเดียวครับผม อีกหมู่หนึ่งครับผมเนี่ย เท่าก็มีเนี่ย เอาดอกตูมนี่ก่อน ไว้พ้นเก็บกันหลาย อีกดอกครับ สามดอกนะมอง นี่ครับเนี่ย สองดอก พูดครับผม โอ้โห เบิ่ง ขึ้นล้าเถ่าถิ่มก็มี เดี๋ยวเลือกเอานะครับ สองจูม นี่นี่ดินแตกๆนี่ พี่อีก โอ้โหเป็นมูเลยครับผม ดอกน้อยแท้ ขึ้นลา ขึ้นลาครับเนี่ย บ่ได้ สองดอก ดอกครับ แต่ แนมเห็นไหมนี่ อืมนี่เกิดอยู่ในหูนี่ครับผม โอ้ โอ้ขาหลุดซ้ำ โอ้โหพี่ เป็นมูเลยครับผม พูดอะห้าหกดอกนี่ก็แม่นนะครับเนี่ยนี่ก็แม่น พูดอะ อือหือ นิ้วพี่อีก งามอยู่ครับผมเนี่ย ดอกแข็งดี นี่ ดอกน้อยมัน จูมครับมันนี่ อีกสองดอกครับ โอ้อยู่นี่อีกสามดอก กูได้ กำลังงามเลยครับผม นี่ครับผมเนี่ย จูมใหญ่ดีครับนะครับผม ขาเนียนๆ นี่โอ้สอง สามนะครับ ดอก
นี่ครับผมจุ่มหนึ่ง
ที่บ่มีหมู่ จุ่มเดียวครับ อือหืองาม
นี่ พวกปั่นเห็ดกอใหญ่ครับผมนี่ ดอกใหญ่หนาดีนะครับ เห็นอยู่พุ่นอีกดอกหนึ่ง สองดอกสามดอกโอ้เป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ดะ เบิ่ง โอ้โห ดะ <laughs> เกิดเป็นจุ่มอยู่ครับ ห้าดอก มาทางนี้อีกครับดอกหนึ่ง เบิ่งห้อยเพิ่นเก็บมุนเละๆ แต่ว่ามันขึ้นมาใหม่ครับเนี่ย สองสามดอก ขาเห็ดเพิ่นปาดไว้ โอ้พี่อีกเพีย อุ้ยเบิ่ง นะครับเนี่ย ดอกนี้เหมือนจะ บดีครับ ดอกนี้เอาอยู่ แน่นๆ ครับผม เกิดอยู่ทั่วรถ โอ้โหขามันไง สองนะครับ นี่อีกนะครับ สองดอกสามดอกคุณตัวนี้ ครับผม สามครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ เอาเลยนะครับผม เดี๋ยวมืออื่นสิหาบ่พอ
อืม พี่อู้ขึ้นล้าครับตัวนี้ ได้ดอกเดียว
โอ้ทางหน้านี่ครับผมปุดะ สองสามดอกงามๆ
ดอกแดงๆ อันนี้ผมเป็นเห็ดกอครับเนี่ยผมเอื้อนเห็ดน้ำหมากนะครับเนี่ย อันนี้ นี่คนละชนิดกันนะครับ
นี่ เอาอยู่ครับดอกงาม ปูนอีกสองดอกครับผม
เปื้อนลายนะครับ โอ้โห เนี่ยมันไต่คุมไม้นี่ เป็นมูเลยครับผม พี่ โอ้ปวก ดอกแข็งดีครับผม พี่พี่ กำลังแตกขึ้นมากับนี้ครับ หลกบ่ค่อยขึ้น อืม ปาดเอาเลย นี่ครับผม สองดอกครับ อีกสอง
ผมฝนตกครับบ้านเนี่ยเดี๋ยวกับพี่ยางกลับรถก่อนเนาะครับเนาะเห็ดก็ได้ตาหนึ่งพอดีนะครับผม หล่นตาแล้วครับ น้องแพงออกมาแล้วครับผม อันนี้สามคนเพิ่นได้หลายบ่ โอ้เอาออกมาไว้เต็มตาอัญญะเลยนะครับผมพูดอะตาผ่านะครับ นี่ผลงานผมเดี๋ยวเอา ไปตองปกไว้ก่อนมันจะเปียกนะครับผมเดี๋ยวถ้า น้องแพงออกมาก่อนนะครับยังสรุปผลงานรวมนะครับผม ก็ได้ตาหนึ่งล้นๆนะครับมื้อนี้ ฝนตกชั่วโมงหนึงแล้วนะครับผมฝนคือบ่เซาไงเนาะครับเนาะทุกคนก็กลับคืนมาแล้วนะครับอยู่ในรถนะครับผมเดี๋ยวผมมาถ่ายผลงานรวมให้เบิ่งก่อนนะครับผม นี่เดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านกันเลยนะครับผม นี่น้องแพงก็ได้อีกตาหนึ่งบ่เต็มดีปานใดนะครับผม ของผมนี่ก็ได้ล้นตาแบบสวดๆเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งคราวหนึงนะครับผมเนี่ย ผลงานของผม อันนี้รอบแรกของน้องแพงนะครับรอบแรกของน้องแพง ได้หลายนะครับผม นี่ฮะ เต็มตาเนี้ย นะครับผมนี่ ตาใหญ่เนาะครับเนาะ แล้วก็มีกระตาน้อยนะครับผมกระตาน้อยนั่นอีกกระตาน้อยนั่นก็บ่เต็มแล้วก็มีดอกบานในถุงนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ก็สิกลับบ้านเลยนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับคลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมสวัสดีครับ